ลุงซานต้ามาสวัสดีเพื่อนๆอีกคือเก่าค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวก็ทำงานตามหน้าที่ค่ะ เว้นบ่ายอีกคือเก่าค่ะช่วงนี้ตราบใดที่ยังบ่ได้เงินจากเจ้านายเฮาเนาะค่ะเนาะเงินลอยอยู่ในอากาศก็ไปทำงานตามหน้าที่คือเก่าค่ะ ตอนนี้บรรยากาศขาวงามไปเลยนะคะ เย็นสดชื่นไปทั่วเมืองฟินแลนด์เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ขับรถไปทำงานนะคะ แม่เหมียวอยู่บ้านนอก ระยะทางไปทำงานก็สี่สิบกิโลค่ะ เพราะว่าเจ้าของเรียนภาษาฟินค่ะ ก็เลยต้องทำงานไกลจักหน่อย อนามัยใกล้บ้านก็มีอยู่ค่ะ ศูนย์ใกล้บ้านก็มีอยู่ แต่ว่าบ่ได้เรียนสวีเดนค่ะ ก็เลยเว้าบ่เป็นก็เลยได้ขับรถไกลแหน่จักหน่อยค่ะ สิไปเรียนใหม่อีกกะ อันหัวบ่ไปแล้วค่ะเฒ่าแล้วแม่เหมียวก็เลยต้องยอมขับรถไกลค่ะ เก็บภาพบรรยากาศขณะขับรถไปนำนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆว่าตอนนี้ฟินแลนด์เป็นจั่งไรขาวงามค่ะ ต้นไม้จากเขียวๆกับขาวค่ะ อันนี้ก็เป็นผลดีอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ เวลามืดๆมากคันมันขาวแบบนี้มันก็สิทำให้ถนนสว่างนะคะเลิกงานมาดึกๆก็เป็นสว่างค่ะ เพราะว่ามันขาวไปหมดเนาะค่ะเนาะจังใดก็ฝากในเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวนำแน่คิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆคือเก่าเด้อจ้าเด้อเบิ่ง